เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ที่สนใจร่วมทุนทุกๆท่านด้วยความเคารพนะครับ วันนี้เรามาเราไม่ได้มาขอทุนเพื่อสร้างบ้านนะครับ แต่เรามาขอทุนเพื่อที่จะสร้างความสุขแบบถาวรที่ห่างหายไปจากสังคมไทยมานานแล้วนะครับ เพราะว่าภาระทางด้านของหนี้สินแล้วก็ความไม่มั่นคงทางด้านอาหารนั่นเองนะครับ ที่มันพรากคนดีๆ แล้วก็คนเก่งๆ ออกไปจากท้องถิ่นอีสานมานานแสนนาน คนแล้วคนเล่า คนแล้วคนเล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความสุขแบบถาวรจะฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราบรรลุในเรื่องของสี่อิสรภาพนี้ นั่นก็คืออิสรภาพด้านอารมณ์นะครับ อิสรภาพด้านการเงินตามมา แล้วก็อิสรภาพด้านเวลาติดตามมา พร้อมกับมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ครบสมบูรณ์ทั้งสี่อย่าง เพราะฉะนั้นแล้ว เราจึงได้ออกแบบหลักสูตรท้องถิ่นกินได้นะครับ โดยอาศัยแล้วก็โดยการสร้างเครื่องมือที่ชื่อว่าโครงการบ้านภูวิลล่า ผสมกับโคกหนองนา เพื่อที่จะให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ในห้องทดลองหรือการวิจัยในเชิงปฏิบัติการนี้ โดยมุ่งหวังที่จะให้เกิดในเรื่องของนวัตกรรมทั้งสองอย่างที่เราจะมาทลายความกลัว ในเรื่องของการเงินการเป็นหนี้ นั่นคือนวัตกรรมด้านการเงิน และก็นวัตกรรมด้านของทรัพย์สินนะครับ เรามาพูดถึงว่าทำไมนวัตกรรมด้านการเงินเราจึงเรียกว่านวัตกรรมด้านการเงิน เพราะว่าเราจะใช้หลักการในการใช้เงินคนอื่น ซึ่งมันก็คือการกู้ยืมเพื่อสินเชื่อ เพื่อที่อยู่อาศัย ยังไม่พอที่จะเป็นนวัตกรรมได้ เพราะเป็นเรื่องของธรรมดามาก เราจึงได้คิดค้นสูตรในเรื่องของโคกหนองนาภูวิลล่าขึ้นมา เพื่อที่ให้เป็นตัวทำเงิน ในการหมุนเวียนกลับไปส่งเสริมสนับสนุน ช่วยผ่อนภาระหนี้บ้านในแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่าเดือนละ สามหมื่น บาท พร้อมกับมีธุรกิจที่เราเตรียมเพื่อที่จะทำให้เกิดรายได้สนับสนุนในเรื่องของรายได้ใหม่ให้เกิดขึ้นในท้องถิ่นด้วย จึงเรียกว่านวัตกรรมด้านการเงินก็คงไม่ผิดนะครับ นวัตกรรมด้านทรัพย์สินอีกต่อมาที่เราพยายามที่จะทำให้สร้างสร้างขึ้นมา เพื่อให้เกิดมูลค่าที่ดิน จากที่นามูลค่าไร่ละแสนสองแสนบาท ให้กลายเป็นมูลค่า ไร่ละหนึ่งล้านบาท ยกตัวอย่างเช่น โครงการพูลวิลล่าโคกหนองนาของเรา ที่เป็นไซส์ขนาดเล็ก ที่เรากำหนดพื้นที่สามไร่ในการใส่บ้านเข้าไปใส่สระว่ายน้ำเข้าไปใส่พูลวิลล่าเข้าไปใส่โคกหนองนาเข้าไป ทั้งหมดนี้เราขายในมูลค่าสองล้าน หกแสนเก้าหมื่นบาท นี่คือตัวอย่าง ที่เราจะทำการ ทดลองใน Living Lab แห่งนี้นะครับ นอกจากนั้นหลักสูตรท้องถิ่นของเรายังไม่พอแค่นั้น เรายังมีแผนที่จะ พัฒนาในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ ที่เรียกว่าทุนมนุษย์ Human Capital หรือ Human Resource นั่นเองนะครับเพราะเราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น เพื่อที่จะให้เกิดความยั่งยืน ในเรื่องของ มนุษย์ เพราะมนุษย์เป็นคนที่จะขับเคลื่อนเพราะมนุษย์เป็นคนที่จะ คิดสร้างสรรค์เราจึงมีวัตถุประสงค์กำหนดไว้ ทั้งหมดหกข้อมีกลยุทธ์ ที่จะขับเคลื่อนให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งหกข้อ รวมเก้าข้อเป็นกลยุทธ์ เป็นขั้นตอนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามสี่ เก้าขั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการสร้างแบรนด์ ส่วนบุคคล ในแต่ละ เพื่อให้ ผู้ที่จะเข้ามาเรียนรู้กับเราได้พัฒนาตนเองโดยการเอาเครดิตของตนเอง มาใช้ในการร่วม ลงทุนกับเราโดย แล้วก็เราจะสอนให้เขาได้เรียนรู้หลักสูตรในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เต็มรูปแบบตามกลยุทธ์ข้อที่หกที่เราตั้งไว้ แล้วก็สามารถที่จะนำ พวกเขาเหล่านั้น ที่สร้างแบรนด์ส่วนบุคคลได้ครบสมบูรณ์แล้วก็มาผสมผสาน มาช่วยกันคิดสร้างสรรค์เป็นแบรนด์ระดับ องค์กรท้องถิ่นที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีศักยภาพเป็นระบบที่จะขยายต่อขยายกระจายไป ทั่วทุก ภูมิภาค ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาขอทุนสนับสนุน ของท่านเพียงเล็กน้อยเพื่อทำการวิจัยแล้วก็พัฒนาหลักสูตร เราไม่ได้ขอทุนเพื่อไปสร้างบ้านนะครับ แต่เรามาขอทุนเพื่อมาวิเคราะห์แล้วก็บันทึก องค์ความรู้ แล้วก็สร้างระบบเพื่อที่จะช่วยปลดปล่อยศักยภาพ ให้คนท้องถิ่น ได้พัฒนาตนเองนะครับ การให้ทุนของท่านวันนี้จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การให้ทุนวิจัย และก็พัฒนาอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นการลงทุนเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งของท้องถิ่นที่จะกินได้จริง ที่จะเจริญเติบโตด้วยระบบขยายไปทั่วประเทศ และขยายไปทั่วโลกขอบพระคุณครับ